สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันในเนื้อเรื่องของคุกกี้รสฆาลาเป็ญโญ่กันนะครับ อันนี้ผมอัดต่อจากคลิปเนื้อเรื่องคลิปที่แล้วเลยนะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับ costume เนาะ น่าสนใจนะครับ มาดูกันว่าคุกกี้รสฆาลาเป็ญโญ่เนี่ยจะเป็นยังไงณตอนนี้นี่ก็คือน้องค่อนข้างเก่งมากเลยนะครับ เป็นตัว damage ธาตุไฟที่เก่งมากๆ เห็นว่าทำอันดับได้แซงหน้าคุกกี้รสพริกป่นไปแล้วนะครับ โอ้โห เอาเรื่องกันเลยทีเดียวเชียวอ่ะ มาดูเนื้อเรื่องกันนะครับ story ที่1ภารกิจในวันนั้นณกิวตอติยา <laughs> ข้าขอแสดงความยินดีที่จัดการภารกิจครั้งนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเอ้าชนแก้ว อะไรกันนะคุกกี้รสฆาลาเป็ญโญ่ครั้งนี้ก็นั่งอยู่คนเดียวอีกแล้วเหรอ <laughs> เจ้าคุกกี้ตัวนี้เนี่ย วันนี้จะยอมให้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันนะ ยอมให้เหรอ ยอมอะไรกัน ฮะทำไมอยู่ๆถึงได้สนิทกันได้แบบนี้นะ เรื่องของคุกกี้นี่เข้าใจยากจริงๆเลย เอาเถอะ ที่เราเปิดใจกับคุกกี้รสเพลโต้โหระพา ก็คงจะเป็นตั้งแต่ทำภารกิจในครั้งนะ เมื่อนานมาแล้วครับ นึกถึงเรื่องราวในวันวานนะครับณหอคอยชั้น 4 ครับ อาณาจักรร้างบานาน่าโอ้ย มาเจอกลวยกลายหรือเปล่าจุดจุดจุด ฉันบอกแล้วไงว่าจะไปตัวเดียว และปู่นี่ทำไมถึง <coughs> มีรุ่นพี่อาวุโสไปช่วยงานแบบนี้ ต้องถือว่าได้รับเกียรติเสแถมยังหนวกหูอีก เฮ้อภารกิจสำรวจอาณาจักรร้างบานาน่าไม่รู้ว่าจะทำสำเร็จอย่างเงียบๆได้หรือเปล่านะ นี่เจ้าหนู เธอร่วมกิลด์นี้มาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่คิดที่จะสนิทกับคุกกี้ตัวอื่นๆหน่อยหรือยังไงกัน แม้แต่ในงานเลี้ยงต้อนรับก็ยังหายตัวไปเฉย พวกเราเน่ะถึงจะดูไม่เป็นแบบนั้น แต่ก็ไม่มีใครกล้าทักเธอเลยนะ <laughs> สนิทไปเพื่ออะไรล่ะไร้ประโยชน์กันทั้งนั้นแหละ เธอยังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของฉันด้วยซ้ำ ทำไมถึงไม่ยอมเชื่อใจคุกกี้ตัวอื่นเลยนะ เจอเรื่องอะไรมาเนี่ย เดินไปไกลแล้วนี่นะ มัวแต่พูดกับตัวเอง นี่เธอ เดินไปเดินมาแบบนี้เดี๋ยวก็เกิดเรื่องใหญ่หรอก เธอบอกว่าให้แบ่งพื้นที่ออกสำรวจไม่ใช่หรอ ไม่ต้องมาใส่ใจฉันหรอกนะ ฮ่าฮ่า จะให้ไม่ใส่ใจยังไงล่ะ ในเมื่อยังไม่ระวังตัวให้ดีอยู่แบบนี้ ฟังดีๆนะเจ้าหนู ที่นี่น่ะมีแต่กับดัก ถ้าไม่ไปกับผู้มีประสบการณ์อย่างข้าแล้วก็ นี่เธอเองนั่นแหละ จะว่าไปแล้วทำไมถึงชอบพูดเหมือนฉันเป็นคุกกี้เด็กแบบนั้น กึก ฮะ นี่คุกกี้รสคาราเป็ญโย ชิบหายแล้วคุกกี้รสคาราเป็ญโยนะฮะกำลังตกหลุมพรางโอ้โห น่าเศร้าจริงๆเลยนะฮะน้อง ให้ตายเถอะ นี่เป็นกับดักที่เผากล้วยวางไว้หรือเปล่านะ น่าทึ่งจริงๆที่มาวางอยู่บนพื้นที่แบบนี้ได้ มีความชันทำให้กลับขึ้นไปได้ยาก อ๋อ ดูละเอียดละเอียดแล้วทางนี้มีทางไปนี่นา ทางนี้ต้องไปทิศทางเดียวก็น่าจะมีความเป็นไปได้สูงที่จะมีทางออกนะ แน่นอนว่าถ้าเจอกับเผากล้วยก็ช่วยไม่ได้เดินไปทำทางนี้ก่อนก็แล้วกัน คุกกี้รสเพลโต้โหระพา เอาเถอะ ยังดีที่ไม่ได้งี่เง่าพอที่จะกระโดดลงไปจนถึงใต้หลุมลึกขนาดนั้นนะ พอเถอะอย่าไปสนใจเลย นี่เป็นภารกิจสำคัญที่น่าจะมีโอกาสได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้ากิลด์ จะปล่อยให้โอกาสนั้นสูญเปล่าไปไม่ได้ต้องรีบกลับไปยืนในกิลด์ให้ได้ กิลด์ตอติยาที่มีชื่อเสียงเรื่องการรวบรวมข้อมูลมากมายถ้าเป็นกิลด์นี้เราจะได้ข้อมูลที่ต้องการอย่างแน่นอน แบนนะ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  ฮะ เผากล้วยมาแล้วเหรอ งั้นก็ช่วยไม่ได้ ลองดีกันสักตั้งซิ โอ้ my god นะฮะ <laughs> มาชั้น 4ก็เจอบานาน่าตลอดเลยนะฮะโอเคศึกคุกกี้รสคาราเปนโยครับขอสารภาพว่าสำหรับตัวนี้ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาลองกันดูนะฮะก็มีสอนนะครับว่า skill ทำอะไรยังไงนะครับแต่ไม่สนฮะ เรามาเริ่มกันเลย <laughs> เจ้าพวกบันนะบันนะพูดอะไรไม่รู้เรื่องพูดแต่บันนะบันนะ โดนตีไปซะดีๆเลยใช้ช็อตสุดท้ายช็อตสุดท้ายคือ ulti หรือเปล่า บับเรียบร้อย บันนะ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 เอ้ยเจ้าพวก banana เองมาอีกแล้วเหรอให้ตายเถอะไม่บ้ากันซะให้ตายกันเลยหรือยังไงฮะ มาโดนฉันยิงธนูสีไฟสีแดงจ้านี้ตายไปซะให้หมดเลยนะ บันนะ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 พูดอะไรไม่รู้เรื่องอ๋อจะบอกว่าฉันสวยอย่างนั้นเหรออ๋อแน่นอนฉันรู้อยู่แล้วแหละ ฉันเป็นคนที่สวยที่สุดในจักรวาลเลยแม้แต่นางงามยังชอบเลยนะ โอ้ complete ไปได้ เป็นไงล่ะก็จบกันไปครับสำหรับคุกกี้คาราเปนโยกับการต่อสู้ของเธอนะครับเรามาดูกันว่าความทรงจำสีจาง เสียงฝนเหรอโคล อันนี้ไม่น่าใช่เสียงฝนนะ ฝนเริ่มตกหนักมากขึ้นแล้ว ถนนก็เริ่มแคบลงจนมองเห็นทางข้างหน้าไม่ได้เลย ต้องรีบไปก่อนที่จะเปียกชื้นหมดแล้ว ฮะ พอทำแบบนี้ก็รู้สึกเหมือนตอนนั้นเลยแฮะ ในวันที่มืดและฝนตกหนัก พวกเธอทำไมถึงทำกับฉันได้ลงคอ ถ้ายอมให้ฉันจับซะหน่อยเด็มันจะยอมไหมชีวิตท่านนะ ฝ่าบาทองค์ใหม่ของพวกเรานะทรงมีเมตตายิ่งนะ ท่านพ่อ เกิดอะไรขึ้นกับท่านพ่อ ต้องตามหาให้เจอ ไม่ยอมถูกจับอยู่ที่นี่หรอก ฮะ อะองค์หญิงนี้ไปแล้วจับไว้ จับไว้ให้ได้ จับไอ้ได้ จับไว้ อะไรที่อยู่ๆก็ทำให้พวกนั้นเปลี่ยนไปนะ ทำไมถึงผิดต่อคำสัญญาว่าจะเชื่อฟังฉัน สุดปลายทางที่ฉันหนีมาในตอนนั้น สุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครตามฉันมาเลยสักคน สักคุกกี้ ความเชื่อใจมันช่างไร้น้ำหนักไร้ค่าเพียงนี้เลยเหรอ ฉันต้องกลับไปแก้สิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นฉันก็ไว้ใจใครไม่ได้อีกเลย ผู้เดียวดายที่ฉันไว้ใจที่สุดก็คือตัวเดียว เบลล่าเบลล่าเบลล่า กำลังรุมเข้ามาอีกแล้ว ตามมาได้เร็วขนาดนี้แสดงว่าอยู่ใกล้ทางออกใช่ไหมเนี่ย <coughs> ยังไงซะ ต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วล่ะ โอ้ยน่าเศร้านะครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นอดีตของคุกกี้แล้วคาราเป็ญโยเนาะโอ้ เอาเรื่องนะน้องสวยมากเลยนะครับ อ่ะศึกคุกกี้รสคาราเป็ญโยครับ เจอกับบานาน่ากันต่อเลยนะครับ ว่าแล้วก็หิวเลยนะบานาน่าสปริต <laughs> เกี่ยวที่ไหนเนี่ย มาแล้ว สำหรับคุกกี้รสคาราเป็ญโยมีความสามารถเป็นไฟนะจะบอกให้ เพราะงั้นพวกเองเนี่ย ที่ดูเหมาะกับไอศครีมเนี่ย จงละลายไปให้หมดเลยนะจะพวกบานาน่า บานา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 อ้าวไอ คนใหญ่คนโตมาอะไร <laughs> อ๋อมีสอนด้วยแฮะ ดีเหมือนกันนะครับ คือกดดูได้ว่าไอ้ซุ่มโจมตีสุดฮอตเนี่ยทำยังไงนะครับ อ๋อคือการชาร์จตีดีเลยนะครับ แล้วกดชาร์จตีนะฮะ บับเรียบร้อยครับ quest เสร็จแล้ว บานาบานาบานา บานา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  พวกเองนี่พูดอะไรไม่รู้เรื่อง พูดอะไรอยู่นั่นเอง เอามาให้ฉันกินซะดีๆนะจะพวกบานาน่า ความจริงแล้วฉันก็ชอบกล้วยกว่าที่คิดนะจะบอกให้ กล้วยน่ะเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เพราะงั้นพวกเองน่ะไม่จำเป็นที่จะมีชีวิตอยู่หรอก เอามาให้ฉันกินซะโดยดีเลยนะ <laughs> โอ้โห skill โคตรเท่เลยนะครับอ่ะเหลือไอตัวสุดท้ายละอันนี้ต้องพูดว่าไงเนี่ย <laughs> ดาบสุดท้ายตายซะอ้าวนึกว่าจะแรงกว่านี้นะฮะโอ้เรียบร้อย banana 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 โอเคก็สู้กับพวก banana split ได้สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับอ่ะต่อไปจะเป็น story ที่4ครับหลบหนี เห็นแสงแล้ว ดีแหละถึงทางออกแล้วดึงเถาวัลย์พวกนี้ขึ้นไปเลยดีกว่า ฮ่าใช่แล้วในที่สุดฉันก็ออกกับดักได้แล้วคิดไปแล้วฉันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ใช่แล้วอยู่ตัวคนเดียวนี่แหละสบายใจดีแต่ว่าไอ้เถาวัลย์เนี่ยผมว่าไอ้ผู้ชายมาทำให้แน่เลยนะฮะเนี่ย <laughs> รีบออกไปจากที่นี่กันเถอะอีกไม่นานก็จะมืดแล้ว แสบ โชคดีที่เถาวัลย์แข็งแรงก็เลยขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย งั้นออกมาสำรวจกันก่อนดีกว่าเผ่ากล้วยจะตามมาโอเค แกรบแกรบ ฮะใครน่ะ อ้าวเร็วจังแต่คิดว่าน่าจะเป็นไอ้คุกกี้รสไอ้ตัวนั้นน่ะเหรอผู้ชายนะครับจำชื่อไม่ได้นะฮะนี่ไง คุกกี้รสเพโตโหระพานะครับแน่เจ้าคุกกี้หน้าใหม่คุกกี้รส <coughs> เน่เจ้าคุกกี้หน้าใหม่คุกกี้รสคาราเป็ญโยอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า จริงๆเลยเหมือนจะเป็นทางตันนะ คะคุกกี้รสเพโตโหระพาเหรอเธอมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างบนเองเหรอดีละไม่ได้รับบาดเจ็บตรงไหนใช่ไหม บางทีฉันอาจจะเห็นว่าเธอยังเด็กเกินไปอย่างที่เธอเคยพูดก็ได้นะ <laughs> กับดักนี่น่าจะมีทางเส้นเดียวและหรือว่า กระโดดตามฉันลงมาเหรอสูงขนาดนั้นได้นะ ใช่นะเซ ไม่ว่าจะเรียกเธอจากข้างบนยังไงก็เหมือนไม่ได้ยินก็เลยเป็นห่วงเลย พอดีว่าพวกเผากล้วยรุมเข้ามาก็เลยเสียเวลาไปกับการรับมือมากไปด้วยเนี่ย คิดว่าจะไม่ตามมาแล้วนะเนี่ยแต่ก็กลับมาตามในหลุมลึกขนาดนี้ได้ทำไมถึงทำเรื่องงี่เง่าแบบนี้นะ ฮ่าฮ่านี่กะจะบอกว่าคุกกี้ที่อุตส่าห์ลงมาช่วยเธอเป็นคุกกี้งี่เง่าอย่างนั้นเหรอ คุกกี้หนุ่มสาวสมัยนี้เนี่ยนะ มันเป็นความผิดของฉันเองที่ตกหลุมพรางไปนะ เธอไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบหรอกนะ หือ นั่นเป็นเรื่องที่ควรทำไม่ใช่เหรอถ้า partner ตกหลุมไปน่ะก็ต้องช่วยซะ partner เหรอ ก็ เธอรู้ว่าหนูน้อยอย่างเธอขึ้นมาจากกับดักเองได้อย่างเท่ขนาดนี้ฉันรออยู่หน้าทางออกน่าจะเร็วกว่านะ <laughs> นั่นแหละฉันไม่ได้เป็นเด็กน้อยสักหน่อย รีบขึ้นมาแล้วจับฉันไว้ หือ มองลงไปแล้วตัวเธอเปื้อนเศษดินเต็มไปหมดเลย บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า <laughs> ดีที่อยู่มานานจนได้เจออะไรแบบนี้นะ เธอเป็นคนช่วยฉันไว้น่ะใช่ไหม เอาเป็นว่าไม่ต้องห่วงเลย ฉันปกติดีทุกอย่าง คุกกี้ที่ผ่านเรื่องราวหลากหลายแบบฉันน่ะถึงจะตกมาในหลุมแบบนี้ ก็ยังพูดมากเหมือนเดิมเลยนะ รีบไปทำภารกิจให้เสร็จเถอะ ไปด้วยกันนี่แหละ โอ้ยน้องสวยส่งมือมา สรุปใครช่วยใครวะเนี่ย <laughs> อ่ะเรื่องราวนี้ก็มีความอบอุ่นหัวใจอยู่เนาะแล้วก็แฝงดราม่าเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับในช่วงแรกแต่ก็จบได้อย่างมีความสุข happy ending ก็หวังว่าเรื่องราวนี้จะทำให้ทุกคนหัวใจพองโตกันไปเลยนะครับไว้เรื่องราวถัดไปจะเป็นอะไรก็มาติดตามกันต่อไปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับฮึมองหน้าทำไมหาเรื่องกันหรอดูตรูยิงกระปูด้วยธนูไฟนี่สลอกฮะ